ชามใหญ่ๆเอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยว ใหญ่มากทุกคนดูสิ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนแม่บ้านอเมริกานะคะ วันนี้ภาวิจะไปร้านขายสินค้ามือสองค่ะทุกคน ภาวิอยากได้ชามใหญ่ๆอะค่ะ ชามเอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทุกคนชามใหญ่ๆเลย ภาวิคิดว่าภาวิจะไปหาที่ร้านขายสินค้ามือสองนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ อันนี้น่ารักจังเลยทุกคน โอ้ยเข้าเซ็ต น่ารักมากทุกคน ดู น่ารักค่ะ ใหญ่ไหมทุกคน ทุกคนดู ก่อน ทุกคนเจอหมูกระทะด้วย หมูกระทะเท่าไหร่ สองเหรียญทุกคน เฮ้ย หมูกระทะ ทุกคนซื้อของเสร็จแล้วนะคะ กลับบ้านกันดีกว่าค่ะทุกคน เดี๋ยวภาวิให้ดูนะ ภาวิได้อะไรมามั่ง ภาวิถึงบ้านแล้วทุกคน เดี๋ยวภาวิให้ดูนะว่าภาวิซื้ออะไรมามั่งนะ นี่ทุกคน ภาวิซื้อแก้ว แก้วกาแฟนะคะ น่ารักไหมทุกคน แล้วก็ลดราคาด้วยนะคะ ยี่สิบห้า เซนต์ นะคะ Make in ยู เอส เอ นะคะทุกคน ออกแนววินเทจนะคะ อันนี้น่ารักดีค่ะทุกคน ต่อมาเป็น แก้วเหมือนกันค่ะ แก้วเหมือนกัน เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ แก้วนะคะ Made in ยู เอส เอ นะคะ ยี่สิบห้า เซนค่ะ น่ารักนะทุกคน ออกวินเทจเหมือนกันค่ะ ต่อมาภาวีได้จาน น้อยๆมาสี่ใบนะคะ ก็ราคา สิบ เซนค่ะทุกคน เอามาสี่ใบ Made in ยู เอส เอ นะคะ วินเทจค่ะทุกคน น่ารักจังเลยอะ ดูสิ น่ารักเนาะ เอามาสี่ใบค่ะ สุดท้าย PAWI ก็ได้ ชามใหญ่ๆเอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยว ใหญ่มากทุกคนดูสิ อันนี้ก็ Made in ยู เอส เอ นะคะ PAWI ได้มาราคาสี่เหรียญนะคะ อันนี้อันนี้ไม่ลดนะคะสี่เหรียญ เป็นไงทุกคนใหญ่ไหมใหญ่สะใจมากเลยทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาทำ ก๋วยเตี๋ยวดีกว่าทุกคน แล้วก็มาฉลอง ใส่ชามใบนี้กันเลยดีกว่านะทุกคนนะ โอเคค่ะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยว PAWI นะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูนะคะทำง่ายๆค่ะทุกคนกับ ชามใบใหม่นะคะ ที่ไปเจอที่ร้านขายสินค้ามือสองค่ะทุกคน <laughs> มากินกันเลยค่ะ โอ้ น่ากินมากค่ะ หอมมากค่ะทุกคน หิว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  อืม อร่อยค่ะ อืม PAWI มีแคบหมูด้วย ใส่แคบหมูลงไปด้วยทุกคน นี่แคบหมูแคบหมู อืม ทุกคนเป็นไงกันบ้างคะวันนี้PAWIก็ได้ตามหาชามใส่ก๋วยเตี๋ยวที่ร้านสินค้ามือสองได้นะคะ แล้วก็ได้กลับมาเป็นแก้วกาแฟวินเทจแล้วก็ชามน้อยๆนะคะสไตล์วินเทจค่ะ ก็หวังว่าทุกคนคงชอบคลิปนี้นะคะ วันนี้PAWIไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ